สวัสดีครับ
สวัสดีครับ BillyBabe ครับ
สวัสดีครับ
จากอสงไขยครับ
อ่ะวันนี้มาร่วมงาน YUniverse เป็นครั้งที่เท่าไหร่ละ
โอ้เรามาทุกปีนะประมาณขึ้น
ทุกปีตั้งแต่ลางสังหรณ์นะครับ
เราสังหรณ์แล้วใช่ครับปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่มาร่วมเชิญรางวัลแล้วก็มาร่วมประกาศรางวัลครับผมแล้วก็ยินดีกับนักแสดงทุกคนด้วยใช่
ใช่อืม ครับ ใช่ครับผมใช่
ก็เป็นเพลงอสงไขยครับซีรีส์ของพวกเรา
รอนะครับแฟนๆไทม์ไลน์ของซีรีส์เรามันอยู่ในช่วงที่ on air อยู่ มันเลยยังไม่ได้เข้าไปในกระบวนการเสนอชื่อการตัดสินอะไรในหัวข้ออะไรใดๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวเรามารอรุ้นกันนะครับ
อืม ใช่ครับ
อ้อนแฟนๆหน่อยว่าถ้าอยากเห็น
อืม
BillyBabe ขึ้นไปรับรางวัลต้องแบบ
โอ้ย
เออ
คือแน่นอนก่อนจะอ้อนแฟนๆก็ขอฝากซีรีส์เลยละกัน เพราะว่าอสงไขยตอนนี้นะครับ
อืม
เดินทางมาถึง episode ที่ 11 แล้ว นะ ทุกคนอีก
ใช่
2 ตอนเท่านั้นที่มันจะจบแล้วอ่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับแบบว่าเอาใจช่วยกับทุกตัวละคร
จะจบแล้ว
เอาใจช่วยคุณใหญ่ เอาใจช่วยแก้วตา แล้วก็แน่นอนว่ามันเหลือเนื้อหาอีกเยอะมาก และอยากรู้ว่าในอีก 2 ตอนสุดท้ายเนี่ย ว่ามันจะอัดเข้าไปยังไง
ใช่
ในทั้งหมดทั้งมวล
ไม่แต่ว่าเราทั้งคู่ก็คือยังไม่เห็นเลยสองตอน
ยังครับ
ยังเลยครับพวกเราก็ถ่ายไปเยอะเหมือนกันพวกเราก็อยากเห็นเหมือนกันว่าจะ
ว่าจะตัดออกมา
อัดเข้าไปในสองตอนนั้นได้ยังไง
ใช
ใช่ครับ
่
แล้ว1 ถึง 11ที่ผ่านมามันเป็นยังไงบ้างในแบบกระแสในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ตอนแรก ๆ มันจะเปิดมาแบบ
ดีนะ
โลกสีชมพูเลยเนาะ
ใช่ใช่อยู่
ฟุ้งฟิ้งสีชมพูเลย
ใช่
พอเข้ามา 3-4เนี่ยเริ่มละ
สามสี่ก็เริ่มแล้วเริ่มเห็นปมต่างๆวิน
ออกขมยัง
ขมแล้วนะเพราะว่าคนก็จะงงว่าเอ้าคุณใหญ่กับแก้วตาเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณใหญ่ถึงต้องไม่ยอมไปผุดไปเกิดเรื่องราวต่างๆ
<laughs> ใช่ไหมล่ะ
จนเรื่องราวก็ค่อยๆคลี่คลายคือแก้วตาก็ต้องย้อนอดีต
ย้อนอดีตไปเมื่อได้รับรู้
กลับไปดูเล่าเรื่องราวว่า ว่าเขารักกันได้ยังไงเขาถึงได้แบบ รอแก้วตาไม่ไปผุดไปเกิดถึงขนาดนี้
อืมเป็นอย่างไง
สุดท้ายก็คือไปนอนกอดกันในโลงศพ จนสิ้นไปเลยก็ต้องรอดูว่า เรื่องราวจะไปไม่ถึงจุดนั้นยังไงใช่ครับใช่ใช่
แล้วเป็นยังไงบ้างความรู้สึกตั้งแต่แบบ จากลางสังหรณ์มาเป็นอสงไขย
เอาจริงๆมันก็เป็นผลงานที่เราตั้งใจ
อืม
จะมีผลงานอะไรให้เข้ามามันท้าทายหมด แล้วก็
อืม
มองว่าเราสองคนอะตั้งใจทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดเลย เท่าที่เวลามันจะมีจำกัดและมีกำหนดอะก็คือเชื่อว่าทุกวันอะตั้งแต่การเตรียมตัววันแรกเลยนะ จนถึงวันเนี้ยที่ได้ดูซีรีส์อะ เรายังช่วย ช่วยเทรนไปกับแฟนคลับอะในทุกๆ week อะครับคือเราก็คอยผลักดันตัวละครของเราอะอยู่ด้านหลังเหมือนกันว่าเออมันจะเป็นยังไงก็เอาใจช่วย
ใช่ เราคนทำงานก็อยากทำออกมาแล้วมีคนดูแค่นั้นแหละครับผมทุกคนดูแล้วทุกคนชอบทุกคนพูดถึงนั่นก็เป็นความสุขที่พวกเรา ในฐานะนักแสดงเราฐานะ production ต่างๆที่พวกเขาได้สร้างสรรค์ซีรีส์ออกมาได้มีความสุขแล้วนั่นแหละครับผม
อืม
อ่ะแล้วตอนนี้เวลาแบบออกไปเดินห้างออกไปไหนแบบคนเรียกอะไรใหญ่หรือว่ายังไงหรือพี่บิลลี่หรือว่ายังไง คนเรียกว่าอะไรตอนนี้
ตอนนี้ก็ยังเอาจริงตอนนี้ก็ยังมีคนเรียกพวกเราเป็นพญาทานอยู่นะ
มีมีมี
ลางสังหรณ์ยังมีอยู่นะ
มี
ใช่
มี หนูเป็นพญานาคอะลูกไปทำบุญไปทำบุญต่างจังหวัดคุณป้าทัก
เป็นไงล่ะ นู่น
แต่ก็ดีใจนะ
เออ ดีใจครับ
ดีใจครับดีใจ
เขายังจำในแบบ
ดีใจ
ในจำใน
ก็แบบอาจจะมีความเอ๊ะหน่อยอย่างไปห้างปุ๊บเออ
ใช่ ใช่
น้องเป็นพญาครุฑนี่
อ่ะ
คือจำพญาครุฑไม่ได้จำบิลลี่พัชนนท์หรือเปล่าอะไร
แต่ล่าสุดอะ มีคนคับคายคับคาว่าแก้วตาเนี่ยคือฉันหรือเปล่า
อ๋อ
เพราะว่าแก้วตามันผมยาวใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
แวะไปเที่ยวเชียงใหม่
ใช่หรือเปล่า
เฮ้ย <laughs> ใช่ไม่ใช่นะ
เราเบว่าไปทำไงเบว่าคือม้วนผมอย่างนี้ให้เขาดูว่า
ไม่ผมสั้นไปเที่ยวเนาะคุณแม่
ใส่วิกไป
เราก็จะอย่างนี้ไปเที่ยวสิ
ใส่วิกไป
เราไปพักผ่อนของเราพอดีก็มีน้องคนหนึ่งมาทัก
เออ เออ
อืมไม่แน่ใจว่าใช่ไหม
อืม
แต่ว่าไม่ได้ไปเที่ยวแค่คนเดียวไปเป็นกลุ่มและหนึ่งในนั้นมีฤดีไปด้วยพี่น้ำออนทารา
พี่น้ำ
ใช่จริงๆด้วย
พี่น้ำเนี่ยคือเปย์อยู่แล้วคือทรงเป็นทรงนั้นอยู่แล้ว
เป๊ะเป๊ะ ถูกต้อง
ก็ดีใจครับที่ทุกคนจำได้แล้วก็แปลว่าตัวละครก็เข้าไปอยู่ในใจทุกคนแล้วก็ขอบคุณมากครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวละครไหน
ดีใจ อะไรนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวละครไหนถ้าเขาทักเราก็ดีใจ
เอาใช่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 แน่นอน
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ในฐานะนักแสดง
แล้วเรายังมีแบบบทบาทไหนที่เราอยากเล่นไหม
โอ้
บทบาทที่อยากเล่นหรอ
ย้อนยุคอะไรอย่างเงี้ย
นี่เราเพิ่งเล่นกันไปสองเรื่องก็ต้องรอดูครับ
ฉันอยากเล่นบทบาทบองบองอ่ะ บทบาทแบบเบียวๆอ่ะ
โรแมน
เหมือนชีวิตจริง
romantic comedy
พี่ชาวี น้องชลลี่อะไรอย่างเงี้ยอยากเล่นลองอยากลอง
เออเขา
ฉันว่าฉันอยากลองเล่นดูนะ
เขาชอบให้ผมเป็นพี่ชาวีเรื่อยเลย
ไม่เธอลองเล่นแบบสั้นๆในแอปดำสิ
feel หอแต๋วแตกนะอะไรอย่างนั้นนะฉันอยากเล่นมากเลย
แอปดำเหรอ เออ ก็นี่ นี่ก็ชวนเล่นอยู่แอปดำสั้นๆอ่ะ
ใช่
บทละครนั่นน่ะ นั่นแหละครับสนุกดี
เนี่ยแหละบทอย่างนี้แหละที่เบลยังอยากเล่น
ใช่ คลายเครียดบ้าง
เออรู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรที่เนาะ
ส่วนใหญ่จะเป็นบทแบบดราม่า กับ อืมใช่ลางสังหรณ์ก็
เพราะจริงๆมันก็เหมือนกับดราม่าทั้งสอง
feel นั้นครับใช่ครับ
เราสองมา
หนักหน่วงเลย
มันออกมาดราม่า
ใช่ใช่ใช่
ดราม่าเหมือนกันเลย
อ่ะแล้วพี่บิลลี่ล่ะอยากเล่นละคร
เอออยากเล่น บ้องด้วยแต่ บู๊ด้วยได้ไหม
แล้วถามเขาดิว่าเขาอยากจะบูด้วยไหม
อยากจะบูก็บูไป
นี่ไง แบบที่พี่ต้าอู่เล่นไงที่แบบว่าก็แบบมีบ้องบ้องด้วยแล้วก็แบบมีบู๊ด้วยเออสนุกสนุกเอออย่างนั้นอ่ะ
ไม่บองนะคะ
เออ
บูจริงจังนะคะยิงปืนปุ้งปังนะคะ
นั่นแหละชอบเลย ชอบเลยอย่างนั้นอะเออ
อ่ะนั่นแหละ
ครับ
ครับผมคุณบิลลี่
อ่ะแล้วแบบ อันนี้หลังปีใหม่แล้วช่วงปีใหม่ไปไหน
ช่วงปีใหม่เหรอช่วงปีใหม่เบ๊บอยู่กับน้องหมาที่บ้าน
อืม
อืม คุณบิลลี่เขาก็อยู่กับครอบครัวไปทำ
เข้าวัดครับ ใช
นาง่ไปไหว้พระ
ไปพาแล้วก็ไปเขาใหญ่กับครอบครัวมาครับ
ใช่
ใช่ตีกอล์ฟมา
ไม่เพราะว่าแบบว่ากิจกรรมที่ผ่านมาของแบบเธอแบบวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยก็มีแบบ มีช็อตที่มันแบบเป็นไวรัล
เราให้ดอกไม้ไปแล้วไง
เธอ
แอปดำเยอะไปหมด
เธอเขาเซอร์ไพรส์ฉัน
เราให้ดอกไม้ไปแล้ว
เขาอยู่ดีๆเขาก็ส่งดอกไม้มาในวัน
คริสต์มาส
คริสต์มาสแล้วรวบไปปีใหม่ละ
อืม
อยู่ดีก็มีเบอร์แปลกโทรเข้ามา นี่ก็อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เออก็เลยรับแล้วก็ ครับ ของกำลังจะไปส่งนะครับ นี่ก็คิดว่าเอ้า
มิดหรือเปล่า
หลอกเก็บเงินปลายทางหรือเปล่าเนี่ย สองคือเฮ้ยเรารู้ได้ไงว่าอยู่ไหน อยู่รู้ได้ไงนะ อ่ะ
แม่
ไม่เป็นไรไหนๆก็มาละ อย่างน้อยเราก็ได้คอนเทนต์เราก็อัดอะไรอย่างงี้ไว้ สุดท้ายแล้วไม่ใช่จ้านางมาเฉลยแล้วแฟนคลับมาบอกถ่ายฟีดเห็น แล้วเขียนการ์ดมา
มิสเตอร์เจ
มาจาก
ไม่ เจ้ามือเสมอใจราช ถ้าเราเขียนว่าบีอ่ะเขาก็จะรู้ไงก็เลยมิสเตอร์เจก็คือเราตั้งใจว่าเราก็จัดเตรียมอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วแหละให้เขาไปถึงปุ๊บ เออก็คุยเออพี่ครับเขาส่งถึงมือแล้วใช่ไหมครับใช่ครับใช่ครับแล้วเราก็จะได้อัพในแอปดำอัพปุ๊บ เช็คอีกคือแอปดำเช็คใช้เวลานานมากก็เลยทำไงดีวะเนี่ย ส่วนฝั่งแม่ผู้จัดการก็มีแฟนคลับโทรมาใครมิจฉาชีพโทรหาเว็บได้ไงเป็นเรื่องเป็นราวเรื่องใหญ่มากคือรอแค่แอปดำเช็คตอน
ก็คือวุ่นวายกันไปหมดตรงนี้เลย
สรุปฉันพลาดตรงไหนรู้ไหม แม่ฉันเอง แม่เว็บเองแหละ ปกติจะอัปเดตกับแม่อยู่แล้วว่า
ไม่หน่อยไม่หน่อย ไม่หน่อย
อ้าวกลับบ้านไม่กลับบ้านวันนี้เนี่ยสรุปอยู่กับเพื่อนไหมกลับมากินข้าวบ้านไหมกินข้าวหรือยังเขาก็ถามว่าอยู่ไหนแล้วอะไรอย่างนี้
เออ
เป็นคนรายงานเขา
แล้วนี่ถามแม่แม่ครับแล้วถามแล้วเบฟจะไม่รู้จริงๆไหม ไม่รู้หรอกแม่ถามเป็นปกติอยู่แล้ว
<laughs> จริง
เออก็เลยแบบนั่นแหละครับแม่เป็นคนช่วย
แล้วเรามีให้อะไรกับ
โอ้ยมันยังไม่ถึง นี่ ยังไม่ถึงจังหวะ
มันเลยแต่มันเลย
ไม่มันไม่ใช่เทศกาลนี้มันไม่ใช่เทศกาลนี้
วาเลนไทน์
โอ้ย
อ่ะรอแล้วกันรอแล้วกัน
เออ
เดี๋ยวรอบ้างเดี๋ยวรอบ้าง
ตอนนี้ก็คือแฟนคลับสามารถเข้าไป follow ในแอปดำได้เลย
ไปดูไปตามดูเรื่องราว ความงง
ในแอปดำทั้งสองแอปเลยทั้งคลิปทั้งภาพนิ่งทั้งเสียง
เป็นใหญ่เป็นโต ผิดที่แอปดำเช็คนานไปหน่อย เช็คนานไปหน่อยจริงเกือบเป็นเรื่องใหญ่แล้ว เกือบจะแบบไปขึ้นโรงพักกันแล้วนะ
โอ้ย
โอ้โห อะไรครับ
จะมีไหม เอาจริงจะมีไหม
อะไร
มีอะไร
เอ้าวาเลนไทน์ ไม่แค่บอกว่า
บอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ
มีแล้วแหละ มีแล้วแหละ คาดหวัง แต่อยู่ที่จะแบบอ่ะมากน้อยแค่ไหน มายังไง รอแล้วนะเขารอแล้วนะเธอต้องยิ่งใหญ่กว่าเขานะ
ครับ
จ้าแม่
เล็กๆก็ได้ผมดีใจ
ทีนี้ไม่ทีนี้ก็คือวุ่นทั้งไทม์ไลน์เลยนะอย่าเบฟทำ
หนูจะดูแลผู้ชายคนนี้ให้
โอ้
ที่ถึงที่สุดเลยให้สมกับที่เขาดูแลหนู
โห
ไม่เอาแบบว่าพอวาเลนไทน์ปุ๊บขึ้นหน้าหนึ่ง BillyBabe ขึ้นโรงพักอะไรเงี้ยไม่เอานะ
โอ้
คือเรา
ไม่มีไม่มี
เอ๊ะ
ไม่เอาวุ่นวายถึงขั้นนั้นนะ
ไม่มีไม่มี
แต่ของผมก็เกือบแล้วนะ ใครโทรหาเบฟอย่างเงี้ย
เราชอบตีฟูไงเรื่องราว
ใครโทรหาเบฟ
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นเบฟทำมันต้องใหญ่กว่าเดิมไง
โอ้
โอ้ย
ก็คือขึ้นจริง
โอ้ยแล้วพี่ก็ยัง โอ้ยแล้ว ครับ
อ่านั่นแหละก็เป็นช่วงเทศกาลเนี่ยมันเป็นการอะไรที่ fulfill กันในการให้อยู่แล้ว
ตรุษจีนใช่ไหม
ตรุษจีนก่อนวาเลนไทน์เหรอ
ใช่
อ๋อจะถึงแล้วนี่สอง
วาเลนไทน์
ตรุษจีน
ตรุษจีนเออจินเจยุอีจินเนี่ยใช่อ่างเปาโต๊ะโต๊ะไก่
เออ
อ่างเปาโต๊ะไก่
อ๋อ
มีชุดจีนลงตั้งแต่
เออปีแล้วปีไปถ่ายหมูมูเต้าหู้อะ
อืม
เออครับ
อ่ะให้ฝากซีรีส์เราเลยฝากเราทั้งคู่ผลงานที่จะมี
ครับผมก็
fan meet อะไรอย่างเงี้ยมี
ได้เลยครับก็ฝาก
อ๋อ
BillyBabe ด้วยนะครับก็ปีนี้นะครับก็เราได้ดูกันแล้วนะครับกับซีรีส์เรื่องอสงไขยนะครับตอนนี้เดินทางมาถึง
ครับ
episode ที่11แล้วอีกไม่กี่ตอนก็จะจบแล้วนะครับก็ ฝากอยากให้ทุกคนติดตามรอดูว่าอสงไขยในอีก2 EP สุดท้ายเนี่ย จะจบลงอย่างไรนะครับแล้วก็ฝาก BillyBabe ด้วยครับเพราะว่าเดือนนี้เรามีไปไหนจ๊ะ
เรามีไป fan meet ที่สเปนครับผมใช่ไปหาแฟนคลับทุกคนที่สเปนเลยครับผม Stay tuned for that เจอกันครับ
Yes. Hola España.